ทำงานต้องเอาหน้า อย่าปิดทองหลังพระ เฮ้ย ได้ยินไม่ผิดหรอก พี่นันพูดชัดเจนครับ เราทำงานเราต้องได้หน้านะครับ หมดยุคครับ หมดยุคของการปิดทองหลังพระแล้ว เพราะวันนี้หลายคนรอให้เจ้านายเห็น รอให้เจ้าของหรือว่าผู้บริหารเห็น ผมบอกเลยว่าไม่มีทางหรอกครับ เพราะเขายุ่งมากครับ เขาไม่รู้หรอกครับว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาคุณทำอะไรคุณสื่อสารสิครับ คุณบอกเขาสิครับว่าคุณกำลังจะทำเรื่องนี้ คุณจะวางแผนเรื่องนี้ ต้องเอาหน้าบ้าง ผมอยากจะบอกว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ เป็นเรื่องที่ดี แต่การที่เราไม่ได้ทำแต่เราไปเคลมเอาของคนอื่นมาเนี่ยอย่างเงี้ยไม่ใช่สิ่งที่ดี เพราะฉะนั้นเนี่ยการได้หน้าเนี่ยก็คือการได้ทำสิ่งที่เราได้ต้องทำอยู่แล้ว แล้วมีการสื่อสารมีการพูดคุย ผมบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญ องค์กรมันจะเติบโตได้ เราต้องอยู่ในการสื่อสารกันอย่างต่อเนื่อง อย่าไปงมงมเงยเงยทำแล้วหวังว่าเขาจะเห็น ผมบอกได้เลยว่าไม่มีทางเห็นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยฝากไว้สำหรับคนที่ตั้งใจทำงาน คนที่ทุ่มเททำงาน คุณต้องเริ่มเรียนรู้ในการรายงานในการสื่อสาร เอาหน้าคุณไปวางไว้เพื่อรับผลงานบ้างนะครับ อย่าปล่อยให้คนที่ไม่ดีในองค์กร เคลมเอาผลงานของคุณไปเอาหน้าแทนฝากไว้เรื่องนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ